นี่ทุกคนตอนนี้แม่โทมัสมาเที่ยวทะเลสาบนะทุกคนเมือง Lindau แม่โทมัสให้ดูภาพ ช่วงฤดูร้อนก็จะประมาณนี้ คนออกมาเดิน อันนี้ดอกไม้ทุกคนสวยไหมคะ ตามท้องเรื่อง ทะเลสาบ คนก็จะออกมาเดินเล่นนะคะทุกคน พาชม เนี่ยดอกไม้ทุกคนดูดอกไม้ ช่วงฤดูร้อนก็จะประมาณนี้ทุกคน เห็นไหมสวยงามตามท้องเรื่อง คนก็เอาจักรยานมาปั่นเล่นนี่นี่ ทางด้านนั้นทุกคนดูทะเลสาบนะทุกคนสวยไหม เมือง Lindau Lindau Bodensee